สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่กับรายการยาจกรีวิวครับ วันนี้มังงะที่ผมหยิบมารีวิวให้ทุกท่านดูนะครับ ก็คือ เรื่องมหาสงคราม สามสิบสอง แม่มดครับ อ่า เรื่องนี้ก็อย่างที่ทุกคนรู้เนาะ มันก็ออกมาค่อนข้างนานแล้ว ผมเพิ่งได้มีโอกาสจากคลิปที่แล้วเนาะ ได้ไปซื้อจากเพจเพจหนึ่งมา อ่านจบเรียบร้อยก็จะรีวิวให้ทุกท่านดูนะครับว่าความรู้สึกส่วนตัวของผมชอบหรือไม่ชอบเรื่องนี้น่าอ่านไหมนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูจากภายนอกกันก่อนเนาะ ภายนอกจาก ภายนอกหน้าปกแล้วสำหรับผมลายเส้นเรื่องนี้สวยนะ ถ้าดูจากหน้าปกนะตอนนี้เนาะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูภายในอีกทีหนึ่ง อันนี้ด้านข้างครับ อันนี้ด้านหลัง ขออนุญาตออกตัวก่อนนะครับว่า ผมไม่เคยอ่านเรื่อง อ่า มหาศึกคนชนเทพ หรือว่า ดูอนิเมะเรื่องนั้นเลยนะครับ แต่ก็พอได้ยินกิตติศักดิ์ต่างๆว่ามันเป็นแบบมาเป็นแบบไหนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในของเรื่องนี้กันก่อนดีกว่าครับ อ่ะ อึ๊บ สำหรับผมนะครับ เรื่องเนี้ย รูปเล่มอ่ะมีความสวยมากๆครับ แต่ รูปเล่มมีความสวยแล้วแต่เราต้องมาดูราคาด้วย ราคาเรื่องนี้ ราคาค่อนข้างแรงเนาะ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาท ถ้าซื้อในราคา ปกติทางสำนักพิมพ์ก็คงอยู่ที่ร้อย ต้นๆนะครับ แต่ตัวผมได้มาในถูกถูกกว่านั้นเนาะ แต่ถ้าให้ รีวิวในความรู้สึกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทกับความคุ้ม กับเรื่องนี้ไหม เดี๋ยวลองไปดูข้างในครับว่าจะได้คำตอบพอทุกคน เปิดมาหน้าแรกครับ เป็นกระดาษมันๆ หนาๆ แล้วก็มีสี ชึบ ก็ลายเส้นเรื่องนี้สวย สำหรับผมสวยเลยครับ ตัวกระดาษก็ใช้ได้ เปิดให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ลายเส้นสำหรับเรื่องนี้ผมชอบลายเส้นเรื่องนี้มากเลยครับ ชอบ มัน เป็นลายเส้น เขาเรียกว่ามันก็ถือว่าไม่ได้แปลกใหม่หรอกครับ แต่เป็นลายเส้นที่ถูกจริตกับตัวผมอะ ชอบลายเส้นแบบนี้ ประมาณนี้ ใช่ อ่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเนื้อเรื่องเรื่องนี้คร่าวๆนะครับเนาะ ก็คือเรื่องนี้จะจับ สามสิบสอง แม่มด ก็คือ จะจับผู้หญิงที่มีความสำคัญต่างๆในประวัติศาสตร์ ที่ตายแล้วเนาะ กลับมาใช้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง ที่จะได้ ความปรารถนาของตัวเอง อย่างเช่น คนนี้ก็ยังมีความปรารถนาในการย่ำยีคนอื่น คนนี้ก็จะเป็นนักรบ นักรบที่พิฆาตอาธรรมประมาณนี้ แต่ที่จริงพวกเขาไม่ใช่แม่มดนะครับ แต่ โดน ดึงตัวมาปุ๊บก็จะมีพลังวิเศษที่เป็นแม่มดเวทมนต์หรือว่าอะไรต่างๆ ก็เลยถูกเรียกว่าแม่มดทั้งสามสิบสองคนเนาะ ก็ประมาณนี้ครับ เนื้อเรื่อง ก็จะเป็นไฟท์เป็นคู่คู่หนึ่งต่อหนึ่งไปเรื่อยๆ แต่จากที่อ่าน เล่มที่หนึ่งแล้วเนี่ย ก็อย่างที่บอกครับผมไม่เคยดูแร็กนาร็อกเนาะแต่พอได้ยินกิติศักดิ์มาก็คือ เรื่องนั้นอะพอจะฝ่ายหนึ่งจะแพ้ก็จะย้อนอดีต อีกฝ่ายหนึ่งกลับมาชนะ อีกฝ่ายหนึ่งจะแพ้ก็ย้อนอดีต ก็ใครอดีตเก่งกว่ากันก็จะชนะประมาณนี้ใช่ไหม ก็เรื่องนี้ก็จะประมาณนั้นเลยครับ แต่เล่มที่หนึ่งคู่แรกยังไม่จบเนาะ แต่จากที่อ่านแล้วเนี่ย มันค่อนข้างเราไม่ มันอาจจะ รู้สึกแปลกใหม่ในช่วงแรกนะครับ ก็คือเราไม่รู้เลยว่าเราต้องเชียร์ใคร เข้าใจไหม เราไม่รู้ว่าฝ่ายไหนคือพระเอกหรือตัวร้าย ถ้าเป็นเรื่องอื่นอ่ะ มันจะเป็นแบบ พระเอกชนะชัวร์มีน้อยมากที่ฝ่ายตัวร้ายจะชนะนะ แต่ก็จะมีพลิกแพลงว่าพระเอกจะชนะยังไง แต่อันเนี้ยเราไม่รู้เลยว่าตัวไหนจะชนะ แต่มันมันค่อนข้างรู้สึกไม่ไม่ดีแบบ เฮ้ย เราเชียร์ตัวนี้ ตัวเนี้ยทรงมาชนะแน่ ไอ้ตัวนี้ย้อนอดีตเมื่อกลับมาชนะอะไรเงี้ย มันจะเป็นประมาณนั้นครับ มันเลยรู้สึกว่ามันน่าเบื่อ ใช่ มันออกแนวน่าเบื่อ แต่ตัวลายเส้นอะมันสวยจริงๆนะสำหรับผม แต่เนื้อเรื่องมันไม่ค่อยได้เลย กับราคา หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท ถ้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทไปซื้อเรื่องสนุกๆ เรื่องอื่น มันได้หลายเล่มแหละ ได้ประมาณสองเล่มเนาะ เพราะตัวกระดาษมันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้แปลกใหม่อะไร ตัวขนาดสมุดก็เท่ากับขนาดปกติที่ สำนักอื่นๆเขาเป็นกันเนาะ ก็ขนาดหนังสือปกติไม่ได้มีความใหญ่ไม่ได้มีความแปลกใหม่เลย แค่มีหน้าสีหน้าเดียว ตรงนี้หน้าเดียวแค่นั้น แต่ก็ ไม่รู้สิครับว่า รู้สึกว่าเรื่องนี้มันไม่ได้ มันไม่น่าตามเลย เพราะ มันอ่านแล้วมันรู้สึกเฉยๆอ่ะ มัน ก็ต้องบอกว่าเราก็แบบที่ผมบอกก็คือ เราไม่รู้ว่าจะเชียร์คู่ไหน แล้วเราเชียร์คนนั้นอ่ะ เรารู้สึกว่าคนเนี้ยจะชนะ แต่มันไม่รู้สึกว่า โอ้ย เราเสียดายว่าเราแพ้ เพราะ เข้าใจไหมว่า จะพูดยังไงดี ก็คือไอ้ฝั่งนี้จะชนะแม่งก็ย้อนอดีตว่าตอนเด็กอะไรอย่างเงี้ยเลยกลายเป็นคนแบบนี้อะไรแบบเนี้ย มัน มันไม่ มันไม่ค่อยสนุก มันไม่ค่อย enjoy กับ ความรู้สึกส่วนตัวผมนะ แต่ ถ้าเรื่องเนี้ย มีความดัดแปลงที่แบบ มันไม่ใช่แค่จับคู่ไปเรื่อยๆจนชนะแค่ เหลือหนึ่งคนอะไรเงี้ย ถ้ามันเป็นพล็อตเรื่องเดิมๆแบบเนี้ยมันไม่สนุกหรอกครับเพราะมัน เราดูตัวอย่างจากแร็กนาร็อกมาแล้วเนาะ ก็คือมหาศึกชนคนชนเทพนั่นแหละครับรู้สึกว่า มันค่อนข้างจำเจเฉยๆแบบคู่นู้นก็วนไปวนมาราคาก็สูงอะไรเงี้ยเราจะลงเม็ดเงินไปกับนี้มันก็กระไรอยู่เนาะ แต่ถ้าใครอยากลองนะครับ แบบว่าอาจจะเป็นถ้าใครชอบมหาศึกศึกคนชนเทพเนี่ย อาจจะเปิดใจกับเรื่องนี้ได้เพราะเอาจริงๆว่าเรื่องนี้ค่อนข้างมี service นิดๆหน่อยๆเนาะเพราะมันจะเป็นผู้หญิงทั้งหมดเลยมันก็จะมีแบบนิดๆหน่อยๆวอกๆแวมๆแต่มันก็ไม่ได้ อวดอะไรมากมายนะมันก็จะเป็นการแต่งตัวที่มี แนบผิวอะไรประมาณนี้ใช่ถ้าใคร เคยอ่านมหาศึกคนชนเทพแล้วรู้สึกว่าชอบรู้สึกว่าเป็นถูกจริตตัวเองอย่างเงี้ยเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันครับแต่สำหรับตัวผมสำหรับเจ้าของช่องผมนะครับก็คือไม่อินกับเรื่องนี้เลยก็ก็เพราะว่า มันค่อนข้างจะเชยว่าคู่ไหนจะชนะนั่นแหละครับอย่างที่พูดไป มันค่อนข้างวนวนวนเป็นลูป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 อย่างเงี้ย แต่ก็รู้สึกสนุกนะแต่ถ้าเทียบกับราคาหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทเนี่ย มันไม่ไหวแล้วครับมันเยอะเกินไปใช่ ราคามาสูงไปนิดนึง แต่ค่ายเขาทำดีนะครับไม่มีหน้าไหนที่ผิดอะไรปกติแต่ตัวเนื้อเรื่องเราไม่ไหวจริงๆใช่ ก็ประมาณนี้นะครับความรู้สึกส่วนตัว ก็ถ้าใครรู้สึกว่าอ่านเรื่องนี้แล้วสนุกหรือว่า มีความคิดเห็นที่แตกต่างจากผมนะครับก็ลองคอมเมนต์มาได้ครับ โอเคครับ เรื่องนี้ผมจะให้ข้อดีข้อเสียมันสักนิดนึงเนาะก็คือเรื่องที่หนึ่งของข้อดีครับก็คือเรื่องนี้ลายเส้นสวยดีครับ ไม่ได้ลายเส้นจำเจไม่ใช่ลายเขาเรียกว่าไม่ใช่ลายเส้นจำเจสิเขาเรียกว่าไม่ใช่ลายเส้นเก่าๆครับเป็นลายเส้นสมัยใหม่เนาะ ก็ใช้ได้ครับสำหรับลายเส้น อย่างที่เห็นเลยลายเส้นอ่ะมีความสวยมากครับ หลายหลายๆครั้งอ่ะมันก็รู้สึกว่า ถ้าเรื่องเนี้ยถ้าอาจารย์ท่านเนี้ย ไปเขียนเรื่องแบบน่ากลัวน่ากลัวหรือว่าออกแนวผีหรือว่าแนวลึกลับเนี่ยมันโคตรสนุกแน่แต่ด้วยที่เป็นเพราะเรื่องแบบเนี้ยมันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เนาะข้อเสียก็คืออย่างนั้นนะเรื่องอย่างที่พูดไปก็คือเนื้อเรื่องมันพล็อตวนลูปไปนิดนึงมันไม่ค่อยมีอะไรแตะแยกแบบ หรือว่ามันอาจจะมีการล้มอะไรอย่างเงี้ยก็ในอนาคตก็คงอาจจะมีเนาะแต่ถ้าวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆมันค่อนข้างจะจำเจอ่ะประมาณนี้แหละครับข้อดีข้อเสียของเรื่องนี้ถ้าใครอยากเปิดใจหรือว่าอยากเข้าใจ feel ของผมก็ลอง อ่านดูเนาะหรือว่า อาจจะไปลองหามือสองราคาถูกๆมาลองอ่านเปิดใจดูนะครับอ่ะเรื่องนี้ก็จะประมาณนี้แหละครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเนาะ ถ้าใคร อยากให้คอมเมนต์ไม่ใช่คอมเมนต์อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย